เอ้า วางแล้ว เห็นไหม เห็นไหม โทรมาไหม นึกว่าแม่นอ่านว่านึกว่าแม่นอ่านอุ๋งอิ๋ง อันคุงว่าซั่น เห็นไหม เป็นรูปอุ๋งอิ๋งเห็นไหม แม่โทรมาไหม เอ้า แม่ เบิ่งโทรมา โทรมา โทรมาบ่
โทรมาทางไหน
พิมพ์มาเลยจ้าพี่ เอ่อ โทรมาอีก โทรมาอีก ว่าไงคะ เออ พิมพ์มา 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 เออ โทรมา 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 โทรมา
โทรกลับไหม
อ่า โทรกลับไม่ได้ เขาต้องโทรมาอย่างเดียว
อ๋อ ใครโทรหา
ฮะ
ใครโทรหา ใคร
สงสัยพี่สาวอุ๋งอิ๋ง นี่ นี่ เบิ่งบ่ได้บ่ นี่ไหม รูปอุ๋งอิ๋งไหม หอบฝันมาหลังฮ้านนะ นี่ไหม หอบฝันมาหลังฮ้านนี่ไหม เบิ่งดูล่ะ พูดแหมโทรมา เกาะติดสาวน้อยลำเพลิน แล้วก็ส่งส่งส่งมาว่า สวัสดีค่ะ แล้วก็ส่งมา โทรมา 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 ส่งมา โทรมา พิมพ์มาเลยจ้ะพี่ โทรมาอีก โทรมาอีก ว่าไงคะ เบิ่ง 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 เป็นจั่งใด ก็เลยอยากเคลียร์ว่าหั้นโทรมารับบ่ทัน รับบ่ทันเฮ็ดจั่งใดนี่ สาวอุตส่าห์โทรมาหา มันโทรกลับได้ยังไงเนี่ย มันโทรกลับไม่ได้ มันต้องให้เขาโทรมาอย่างเดียว มันเป็นเพจ
มันเป็นเพจไม่ใช่เหรอ
เพจเกาะติดสาวน้อยลำเพลิน Official เนี่ย เมื่อยอยู่ บัดยามไลฟ์สดอยู่จั่งซี้ก็โทรมา ไลฟ์สดคนเบิ่งหลายหลายอยู่เนี่ย โทรมาบัดนี้มันก็สะดุด มันก็สะดุด โอ้ย จักสิให้ว่าจั่งใด บัดนี้ยามเรานอนอยู่จั่งซี้ ขนาดปิดเสียงแล้วเดะ อืด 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 ผู้สาว สงสัยเป็นผู้สาวนั่นแหละ บ่กล้าพิมพ์หั้นนะ อยากแบบอยากโทรคุยจั่งซี้นะ เออ อือ ฮ้วย พี่น้อง แอดมินบ่ว่างเลยมื้อนี้
รออะไร
ฮะ
รออะไร
บ่ได้พักเลย เอาตรงๆบ่ ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนอีกสิบแปดนาทีห้าโมงเย็น เอ้ย ตี เอ้ย ห้าทุ่ม สิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มบ่ทันได้พักเลย กินข้าวก็ตอบไปนำ กินข้าวก็ส่งลิงก์ไปนำนี่ นี่ นี่ อ่ะ กินข้าวก็ส่งลิงก์ไปนำ ส่งลิงก์ไปนำ ส่งลิงก์ไปนำ มื้อนี้บ่ทันได้พักเลย พี่น้องฟ้าวเข้าค่ะ ฟ้าวเข้ากลุ่ม สิไปเข้ามื้ออื่น มื้อฮื้อมื้อเดียวมันบ่ได้เดะ อย่าไปแหย่กันมื้อเดียว ทยอยเข้ามื้อนี้ล่ะค่ะ ถูกต้องแล้ว เฮ็ดแบบมื้อนี้แหละ เข้ามารัวๆเลย มื้ออื่นก็เข้ารัวๆเลย มื้ออื่นยามมื้อวันนี่เราว่าง เพราะว่ามื้ออื่นยามมื้อแลงเราทำการแสดงบ่ มื้ออื่นนี่เข้ามารัวๆเลยจ้ะ เดี๋ยวแอดมินสิรับให้เบิ่ง สิรับรัวๆเลย
<chuckles>
<laughs>
เป็นยัง เป็นยังเหรอ
ฮะ
เป็นอะไร
โอ้ย
เป็นอะไร
สิได้ไปตัดแว่นใหม่ จ้องโทรศัพท์หมดมื้อมื้อนี้ ตามัวหมดแล้ว
ค่ามันเปลี่ยนเนาะ
ฮะ
ค่ามันเปลี่ยนเนาะ
แม่น <laughs> สิไปเบิกเงินบอส บอสนั่นล่ะไลฟ์สดสองเทื่อ โอ้ สนั่นหวั่นไหวแรงมื้อนี้ บ่ได้หยุดได้หย่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะนี่ ขอบคุณหลายๆที่ส่งสลิปเข้ามาที่ซื้อตั๋วมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็แอดมินจะประชา ประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มื้อนั้น มื้อ มื้อ มื้อในงานนั้น ถ้าพี่น้องมาหน้างานเนาะ ราคามันบ่ได้แม่นร้อยห้าสิบเก้าเดะ ร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบบาท แล้วก็มีงัวแจกสามตัว มีทองอีกสิบเส้น แล้วก็อีกที่สำคัญคือ มีบูธของผู้สนับสนุนหลักของเรา เพิ่นสิมาแจกของรางวัลในงานนั่นแหละ ให้พี่น้องที่อยู่ในงานน่ะ ได้ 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 ได้ลุ้นกัน <laughs> ได้ลุ้นกันว่าสิ เพิ่นสิเอาอิหยังมาแจก บ่ว่าสิเป็น เอ่อ ปุ๋ยรุ่งอรุณ โสมโอทีเนาะค่ะ เป็นบูธของคำคูณศรีสุข ก็สิมี อิหยัง
จะถ่ายรูป
ถ่ายรูปอิหยัง แล้วก็สิมีแบบ มีอีก อั่น บูธหนึ่ง แต่ว่าอยู่ในความลับนี่ล่ะ เป็นอีกบูธหนึ่งของผู้สนับสนุนใหม่ของเราเดะ ฤดูกาลหน้ามาเต็มเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เป็นหมอลำดี หมอลำเครื่องเสียงสนั่นหวั่นไหว เต้ยสะเดิด เป็นหมอลำแบบโซเชียลโด่งดังมาแรง คนกำลังรักกำลังหอม ผู้สนับสนุนก็เข้า ผู้สนับสนุนเข้าหลายตอนนี้ <laughs> บ่ได้อวย มันแม่นอีหลีพี่น้อง แม่นบ่ หนูรู้จักชื่อหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ลูก หันไปหาน้องมันน่ะ น้องเรียนที่ไหนคะ
อยู่ราชภัฏ
ราชภัฏไหนลูก ราชภัฏอุดรเรานี่เหรอ
อุดร ใช่
รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมลูก
รู้อยู่ครับ
รู้จักเหรอ มันเป็นจั่งใด มันเต้ยสะเดิดบ่ ม่วนบ่ลูก
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้อยากแกง
หนูรู้จัก
เดี๋ยว
หนูชื่ออะไรลูก
หนูไม่มีชื่อ เดี๋ยวต้องหันบอกอย่างนะ หนูไม่มีชื่อค่ะ
อย่าแกล้งหนู ไม่มีชื่อ ลูกแม่ปี <laughs> ลูกแม่ปิยพร สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอชิดสองหนังเลยหมอชิดสองร้องไห้ตอนไหนอะอะอะ <laughs> ลูกแม่ปิยพรมื้อนี้แอดมิน มื้ออื่นแอดมินสิมี บินด่วน บินไปกรุงเทพด่วนงานด่วน เจ็ดโมงเช้าหกโมงเช้า วันนี้บ้านแอดมินมันอยู่ไกลบ้านแอดมินมันห่างจากตัวเมืองอ่ะหกสิบกิโล ก็เลยสิมานอนนำน้ององุ่น มื้อนี้น้ององุ่นก็เลย พามานั่งกินข้าวอยู่ <laughs> หน้าโรงเรียน
น่าสงสารมากค่ะ
เป็นหยัง
ข้าวอะไรวะ ทอดหมู
ข้าวหมูข้าวหมูทอด
ข้าวคลุกหมา คือจังหมากินนี่ล่ะ นั่งกินข้าวนอกบ้านค่ะ
อ่ามานั่งกินข้าวนอนบ้านมื้อนี้แอดมินบ่ได้นอนบ้านกับพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นมีไปกรุงเทพบินไปกรุงเทพแต่เช้า พี่น้องอยากรู้ว่าแอดมินสิบินไปหยังก็คอยติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ แต่ว่า พี่น้องอย่าว่ากันเด้อเพราะว่ามันเป็นมื้อวันหยุดเนาะ มันเป็นมื้อวันหยุดเราก็อยากถ่ายอิหยังก็ฟรีสไตล์และอีกอย่างหนึ่งแอดมินก็ขายบัตรขายตั๋วก็เฮ็ดงานให้องค์กรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลงช่องนี่ก็เป็นขององค์กรค่ะฝากพี่น้องสนับสนุนเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเนาะบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะห้าสิบเจ็ดร้อย สิบสิทธิ์พันสองนะคะยี่สิบสิทธิ์สองพันสี่ฟ้าวเข้ากลุ่มค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง